Good morning วันอังคาร ไปไหนจ๊ะ
ไปโรงเรียนนะคะ
เย้ ลูกไปโรงเรียนแล้ว ได้ถุงยังหญิง
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง ลูกว่าอยากไปโรงเรียนค่ะ
คิดถึงแม่มาก
คิดถึงแม่ ไปนะลูกให้แม่ได้แน่นอน
แม่ก็จะคิดถึงหนูอะ
<laughs> กอดกัน กอดกัน โอเค ต้องเป็นคือเพื่อไปโรงเรียนมันก็จะม่วน เอาตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดี ให้สนุกนะคะ สนุกสนานหัวใจเบิกบานจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเปิดเทอมวันแรกเนาะ น่าจะเปิดพร้อมกันหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ตั้งใจเรียนนะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีจ้า
ตั้งใจเรียนค่ะ สุขสมหวัง
สุขสมหวัง ร่ำรวย
ไม่ป่วยด้วยนะคะ เราต้องป้องกันโดยการใส่แมส
ต้องไม่ป่วยเด้ออย่าไข้เด้อ
หน้าหนาวมาแล้ว
อากาศมาแล้ว ลมหนาวมาแล้วเนาะ หวัดมาแล้วแม่นบ่
ใช่ค่ะ
โอเคจ้า จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
แม่จะได้นอนเว็นอิ่มๆ แล้ว ไป โอเค ขับรถดีๆ นะลูก
อย่าคิดถึงนะ
โอ้ย ไปได้เขาเว้ย ลำไร คิดถึงแม่ว่าซั่น มีหำฮ้อนบ่อยากไปโรงเรียน